นี่ก็ลำบากลำบาก
<laughs> สามยอดอุดรธานีช่างตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ามาจากกุดบากสกลนครค่ะ เอาเครื่องมาซ่อมนะคะ ด้วยอาการข้าวไม่ออกนะคะ แล้วก็ร่อนบน ร่อนบนใช้งานไม่ได้นะคะ คุณแม่ก็เลยเปลี่ยนเป็นชุดร่อนบนของช่างตุ้มไปเลยค่ะ แล้วก็พร้อมทั้งหัวสีนะคะ เป็นหัวใหม่ไปเลย เปลี่ยนแกนพร้อมลูกปืนนะคะ แล้วก็จัดเข้าระบบงานหนักค่ะ ช่างทำไว้แล้วนะคะ ก็เลยเปลี่ยนให้ไปเลยค่ะ
เอาเบิดเนาะบ่ได้ใส่น้ำไฟเนาะ
เอาพัดลม
ว่าสิบอกเขาเปลี่ยนแต่ที่แรกแล้ว
ต้องการ พัดลมมันหมุนซ่าลมมันกินกระแสไฟพุ่น เนี่ยมันแบบนี้โอเค เนี่ยเห็นบ่เร็วคือเครื่องมันหมุนที่ผมร่องหรอก เพราะว่าลูกปืนบางนาทีพอดีมันหมุนไปแน่มันสิฝืดเลยแม่
โอ้เลยเปลี่ยนพัดลมออกที่แรกค่ะ
มันสิฝืดเลยนะ เนี่ย
ว่าสิบอกว่าเปลี่ยนแต่ที่แรกแล้วมันล่มเบิ่งแล้วแม่เด้อมันใส่ได้บ่ ไม่อยาก
ค่ะ ได้เปลี่ยนพัดลมออกด้วยนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าเขากึงมา <laughs>
อันนี้แม่ใส่เป็นนี้เนาะแม่เข้าใจเนาะครับ คือเขาใส่แล้วเขาใส่ออกเลย
แล้วก็เปลี่ ยนแกนพร้อมลูกปืนนะคะ
ใส่ออกใส่
เปลี่ยนเป็นหน้าแปลน แกน3แล้วก็ชุดร่อนบนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสีเร็วขึ้นไหม
ขาด ก็ได้ปรับเข้าไปไล่คือบางทีครับ
เอา เอา
แต่ว่าอันที่หนักอีหลีของเป็นสีเขานี่ สอง สาม 13แต่ว่าอันนี้มันข้าวสารมันเดินเรียบมันบ่คือข้าวเปียกข้าวเปียกบางเที่ยมันบ่ลงนี่ก็มีจังซี่ นี่ใช่
ตะเกียบทางเฮ็ดจังซี่แล้ว มันก็ได้มันลงบวช
ได้
มือหมุน
เอาบ่ให้มันคาเขาก็ปล่อยมันก็ได้ครับ เขางามหลาย
เอา
งามหลายครับ
นี่ก็ไม่ล้าง นี่ก็ดอกบาง อันลงปล่อยหลายลูกดอกบาง
หม่องนี้ถ้ามันสกปรกแม่ลูบออกเลยเด้อครับ เพราะแต่มันสิดูดเม็ดข้าวขึ้นไปทางแกน ถ้าเกิดว่าบ่อยู่ทางรถอาจสิสีดีกว่านี้ก็ได้
เอาข้าวแล้วก็จะโอ้ย
อันนี้ ตรงนี้ตัวนี้เนี่ย ข้างในมันเป็นชุดล็อกเลยนะครับ ชุดล็อกเข้าไปเลย ตะแกรงเขา สัญญาเขาถอดมามันก็จะเป็นเหลาออกมาจากแผ่นอันนี้เลยครับ อัน ถ้าเกิดตะแกรงเขาเปลี่ยนได้ เฉพาะตะแกรง มันมีน็อตไขควงอยู่ด้านหลัง นะครับ สมมุติว่าเขาถอดเบอร์ 12 สองตัวมา เขาดึงออกมา มันจะเป็นเหลาออกมาเลย ครับ อันนี้มันมีน็อตไขควงอยู่ด้านหลัง เขาก็คลายน็อตไขควงออก แล้วก็เอาตะแกรงใส่เข้าไป ตะแกรงบ่มีสิทธิ์ขยับครับ แต่กี้แม่สีข้าวเห็นบ่ ข้าวโป่งออกจากที่เด็ก อันนี้มีบ่ครับ บ่มี แต่คือตะแกรงมันบ่ขยับ
ค่ะ ฝากไว้นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะซ่อมเครื่องสีนะคะกับช่างตุ้ม
เวลาเขาเหยียบปุ๊บเนี่ยเขาหาออกนะครับ
สามารถโทรปรึกษาสอบถามได้ที่เบอร์ 0951697772 นะคะ
ถ้าถอดข้างหน้าบ่ได้ มันจะไปหน้า
หรือว่าลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะคะ อยากจะส่งเข้ามาทำนะคะ สามารถส่งหัวสีเข้ามาทำได้เลยนะคะ เรามีอะไหล่ทุกชิ้นทุกยี่ห้อจำหน่ายด้วยนะคะ ค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้ช่างตุ้มด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ